สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชม มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้นะคะ ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็ให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งสามแล้วก็รูดสี่นะคะ ก็จะเข้าตัวเด่นนะคะ เจ็ดสามนะคะ ตัวคัดตัวเจาะนะคะ เจ็ดสามนะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ สายวิ่งสายรูดก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะคะ วิ่งแปด แล้วก็รูดห้านะคะ สำหรับเจ็ดนะคะ แอดก็จะให้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ แปดนะคะ แอดก็จะให้ แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แล้วก็แปดหกหกแปดนะคะ ห้านะคะแอดก็จะให้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองสองห้า แล้วก็ห้าสามสามห้านะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ เจ็ดนะคะแอดก็จะชอบ เจ็ดสี่กับเจ็ดหกนะคะ เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งก็เป็นตัวรองนะคะ แปดนะคะแอดก็จะชอบ แปดสองกับแปดสามนะคะ แปดศูนย์กับแปดหกก็เป็นตัวรองนะคะ รองไว้กันไว้นะคะ ห้านะคะแอดก็จะชอบห้าศูนย์ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนะคะ ห้าสองกับห้าสามก็เป็นตัวรองเช่นเคยนะคะ ใครที่ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะผ่านได้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้เจ็ดเจ็ด แปดแปด ห้าห้า แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ เจ็ดเจ็ดสี่ หกแปดสอง สองห้าหนึ่ง แล้วก็เจ็ดแปดห้านะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นนะคะงวดนี้นะคะ ตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมีเจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดหกหกเจ็ด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ดึงมาเป็นตัวเด่นนะคะสำหรับชุดเบิ้ลนะคะ ก็จะสรุปผลได้ประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เดือน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ